สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ มาให้โชคอีกละบอ นี่ มาให้โชคอีกละบออ๋อ มาอยู่ทำไม คางคกเอ๋ย นี่นะคะ เตรียมที่จะเข้าประตูบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ เตรียมหาทางเข้าประตูบ้านแล้ว อ้าว ตั้งแต่ อะไรมากี่ตัว ฮะ มากันกี่ตัว จะมาเข้าบ้านอีกแล้วนี่ เตรียมย่องย่องจอบจอบมองมองมาเข้าบ้านแล้วนี่ อ้าว ถ้าจะเข้าบ้านก็ต้องขอหวยบอกหวยให้หน่อยนะ บอกหวยให้หน่อยถ้าจะเข้าบ้าน ทาแป้งให้ก็ยังไม่ นี่ยังเหลืออยู่นะ ยังขาวอยู่เลย แล้วจะมาบอกหวยให้หรือเปล่า ฮะ ถ้าบอกหวย ก็ลงมาเลย จะให้เข้าบ้าน จะบอกหรือไม่บอก อ้าว เดี๋ยวลองจับดูนะคะทุกท่าน เขาจะบอกไหมเอ่ย อ้าว หนึ่ง สอง สาม นี่ อ้าว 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 เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ฮะ อ้าว ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย ฮะ นี่ ตัวนี้แหละครั้งก่อนนะทาแป้งให้นี่ เห็นไหมจุดแดงๆนี่ แป้งก็ยังเหลืออยู่เลยนี่ มาอีกแล้ว อ้าว อ้าว บอกหวยตัวไหน ร้องออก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  มันก็ไม่รู้เลยว่าตัวอะไร ฮะ มันเป็นตัวอะไร อ้าว นี่ เอาบอกให้หน่อย ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย ออก ฮะ ฮะ อะไรนะ ตัวอะไร หวยออกตัวไหน เอ้า บอกสิ อ้าว ไม่บอก เอ้า งั้นบอก งั้นเอา อ่ะ บอกหน่อย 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 ออกตัวไหน ไม่ออกไม่ให้ไป อ่ะ เร็วๆ มาแล้วต้องบอกหวย มาแล้วต้องบอกหวย ตัวไหนเอ่ย ไปซะ งั้น บอกไม่เป็น บอกหวยไม่เป็น มีแต่ออก ออก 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 อ้าว อยู่ท่านี้เลยเหรอ สามตัว เร็ว ตัวอะไรเอ่ย สนิมบอกเป็นบ่ หึ สนิม หวยออกตัวไหน บอกสนิม ไม่ต้องไล่เด้อ ไม่ต้องไล่คางคกเด้อ ไม่ต้องไล่คางคกนะ ปล่อยคางคกไปเลยนะสนิมนะ ไม่ต้องไล่เด้อ นี่ สนิมไม่ต้องไล่นะ สนิมนะ แต่สนิมก็ไม่ทำอะไรนะคะ หยอกล้อนะคะ สนิมหยอกล้อกับคางคกเฉยๆ นะคะ เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก เพราะว่าคางคกตัวนี้อยู่ประจำ ถ้าเขากัดนะมันก็หนีไปแล้ว แต่เขาไม่ทำ นี่ เฉย เป็นเพื่อนกับคางคกอีกด้วย เฉย ไกวหางแกว่งหางเลย นี่ เหมือนจะเป็นเพื่อนเล่นของเขานั่นแหละค่ะ นี่ คางคกกับสนิมเป็นเพื่อนเล่นกัน มาเล่นด้วยกันทุกวันเลย วันนี้ก็ออกมาอีกแล้ว เล่นด้วยกันอีกแล้ว อ้าว จุ๊บจุ๊บ นี่นะคะ อ้าว คางคกกับสนิมเล่นเป็นเพื่อนกัน งั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆ เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ